Hurt them again.
I'm out of here.
This goes here.
Take flight.
นู่นเปล่าวะ
เอหรือเปล่า
Cover going out. Cover going out.
อุ้ย โอ
Scanning ahead.
Spike planted.
้เลิกเล่น ยุงกัดเก่งจัง
Suppress it.
Last player standing.
Gone.
EF
I will fulfill my purpose.
I'm out of here.
I need this. Yes, this should do.
Beat them back. Found them. Deploying drone.
อืม
Shot down.
Camera taken out.
เอ้า
Vandal เลยเหรอ
Careful.
คือถ้าเราไม่อยู่ด้านในอ่ะมันจะเข้ามาง่ายเว้ย
I must wait a moment.
Rotate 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 มั้ง ไปดู A คนนึงไป
ต้องเสร็จชัวร์
Spike planted.
อืม ไปละไปละมันไป A แล้ว ไม่มีใครดูไง
Shadows traveling.
Reloading.
โอ้หันหน้ามาไม่ทันอยู่ใน site ตัวหนึ่งเลยน่ะ
Last player standing.
โอ้
Reloading.
โอ้ ไม่ได้เล่นนานแล้วฝีมือกูกากกว่าเดิมเยอะเลย
ไม่รู้ทำไมวันนี้เล่นได้กาก มาก
Revealing area.
Cypher, get their goods up. Gotta go.
That goes there. Ah, this is a nice spot.
Take out their healer.
This goes here.
เออ <laughs> เข้าบี
Cage triggered.
Cover going out.
เพื่ออะไรไม่รู้เอาสโมกไปโยนเล่น
Reloading.
ไม่เข้ามาแล้วอ่ะ
Scanning ahead.
มันต้องคุมใน
กด
site จริงๆ ว่ะไม่งั้นเข้าไม่ได้เนี่ยในซอกตอกซอยเนี่ยเยอะชิบหาย
There they are.
Spike planted.
สวัสดีครับ ใครเข้ามาใครวะ
Enemy spotted.
ไม่รู้ครับ
Reloading.
ใครวะ
อย่าฆ่าได้หนึ่งตัว
Two suppressed.
Take flight.
นอก site ใน site ตัวหนึ่ง
To dust.
โอ้สองตัว
Reloading.
สองตัวนอกหนึ่งตัวในเหี้ยแม่งอู้
Revealing area.
สุสาห์ตัดตัวหนึ่งออกแล้วสะเดยใครเข้ามาวะอ๋อน้องแมวเหมียวไอเอ็ม
อ้าวนึกว่าใคร ก๊อก
Watch them run when lit by my sonar. That's when we strike.
โอ้กดวาลงไม่โดนสักที
กูคิดถูกนะเนี่ยที่กู save ตาที่แล้วกูซื้อปืนเต็มได้อะตอนเนี้ย
ตอนนี้ดูจากสภาพคนจนสุดในทีมนะครับ เงินน้อย
กูไม่เข้าใจ save ปะล่ะ save ได้อีกตาหนึ่งนะ save ไปเถอะมึงไม่ต้องเสียดาย
Gotta go.
เออ เพิ่งมีประโยชน์ตอนเนี้ย เออ
Scanning ahead. Found them. Deploying drone.
โอ้มึงดูสโมกดิ
อุ้ย
Silence. My ultimate is ready. Blinding. Flash!
ก็ไปได้คิวเยอะแค่ตอนต้นเกมนะเนี่ย
อุ้ย
Spike down A. One enemy remaining. Last player standing.
อื มไม่มี มันไม่ช่วยดูอะเห็นปะมันไม่ช่วยกูดู ขอร้องเลย ช่วยกูดูก็ได้นะ จริง
They demand a fight. Who are we to disobey?
ๆแทนที่มันจะดูทางซ้ายให้กูกูก็ดูทางขวาให้มันเออกูเจอที่อะไรก็ไม่รู้
Oh, this is a nice spot.
เทรดไม่สวยเลยอ่ะตายที่แล้วอ่ะ กูเทรดไอเนี่ยไอไวเปอร์ไปเว้ยแต่อะไรนะไอเคโอไม่
That goes there.
trade กลับปล่อยให้กูตายแล้วมันก็ตายตาม
<laughs> ดี
สมควรเนี่ย
ไม่เห็นใครเลยอะ
เนี่ยระวังมิด
โอเค แต่ที่ดูกล้องวงจรปิดตอนนี้ไม่มีตัว
Take flight.
B เลย น่าจะอยู่ A
เอมจะเล่นปะวาโลอ่ะโอ้ยโอ้ย
ไม่กล้าเล่นด้วย
เล่นเล่นไปเหอะกูไม่ได้ซี
ก็โดนด่าใช่ไหม
เออ
รู้เลย
Spike planted.
นะฮะโดนวัน นั้นเรียบร้อยฮะ
Shock dart.
ไม่เล่นเลย
I still your เอ้ย
Reloading.
I still see your shadows in my room
Revealing area.
อุ้ย
เอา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 กูเห็นอะไรวะเมื่อกี้
Last player standing.
เอา
ยิงหัว
Flawless.
what the fuck
ไม่ได้เลย ตายเรียบ
Strike at their weak points.
อ่ะเอาใหม่
One link breaks, the rest will follow.
<coughs>
เกลียดเหงื่อออกมือมากเลย
กูเล่นโง่ละ เอ็มไม่ต้องห่วงนะว่ากูจะด่าเพราะกูเล่นโง่ละเออตอนเนี้ยกูเล่นโง่ละ
This goes here.
กลับมากูโง่กว่าเดิมอีกอะ
Yes, this should do.
โง่กว่าคณิตโรมาน่าก็วาโล
เอ้า โอ้ย วางผิดอีกช่างมัน
อยาก ตั้ง
Oh, this is a nice spot.
อยากตั้ง รูปคู่กับเอมว่ะ
You want to play? Let's play.
แต่มันหารูปตั้งไม่ได้อืมดี
บีโอเค
No one walks away.
อืม
Enemies here.
เอ้ยมินมีมินมี
โอเคเดี๋ยวดูให้
Target sighted. Big flash.
โอ้สามตัว
Reloading.
โอ้ข้อมือกูปวดข้อมือจัง
เพื่อนได้จากไปแล้ว
Reloading. Two suppressed. Cover going out.
Welcome to my world.
Reloading.
มันไป welcome ที่ไหนวะ
Welcome to my world.
Spike planted.
เอ้ย โดน
หลังข้อนะเลยนะ
มีปืนปะกูวับไปได้นะ
ระวังหลังด้วยนะจ๊ะต้นข้าว
อืม
ทันไหมเนี่ย มันเหมือนจะไม่ทัน
Let's make a plan, then execute.
That goes there. This goes here.
งานประมูลรถประจำเดือนกุมภาพันธ์ว่ะ
We will reveal their secrets.
ของไอเนี่ย ประเทศอะไรวะฮาซิตี้เออ น่าสนใจ
น่าเราจะเห็นตอนเข้าไม่ได้
Multiple enemies.
ไม่มีฮิ ว
Camera taken out. I must wait a moment.
Take flight.
วายเดซอี
อุ้ย อ่อนแอ
ในซอกสองตัว
Shock dart.
Reloading.
ปิง 24 ว่ะ
Spike planted.
Headshot
Enemy down.
Headshot
Where is everyone hiding?
อืมเออก็ตายอยู่ดี
Last player standing.
โอ้ตาย
AFK บอกไป
มาหลุดเรียบร้อยไปแล้ว
เอ็มเนี่ยไปเอ็มมาโหลไปเอ็มไปเอ็มเพื่อน
ไม่เล่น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 
เออ ไปละ
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นขอเล่นวาโลก่อน
รู้ว่าผมเป็นใครพี่รู้เปล่า ผมพี่ดูผมใครพี่รู้ปะ ของแม่ง
ค่าทิ้ง
Everyone's motor functions okay?
What are you doing with my friend?
I know humans get tired.
What are you doing with my friend?
เห็นมันเอามีดแทงเรา ได้ถึงองศา
Why you do like this? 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 สอบแล้วมั้ง
Ah, this is a nice spot.
ไม่รู้ดิ
Yes, this should do.
สัปดาห์หน้าก็13แล้วนะ
There they are.
มามิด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 ฮัลโหลมามิด ใช่ปะวะ
ใช้กล้องดูอยู่ครับ
โอ้ ไม่มีฮิวไม่มีชุบ
โอ้เต็มเลย อ้าวเรียบร้อยกล้อง
My eyes are down.
ไปแล้ว
Experiment complete.
มันโรเตทไปเนี่ย
ไปดูในไซต์ดิมีดูให้
เคโอลูกไซด์
โอ้ ตายได้ ไป เริ่มเลย เริ่มเลย
Last player standing.
เบอร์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 
โอ้โอ้ very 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 good.
Bragging rights if you get first pick.
ฮะ อะไร เออ
That goes there.
Heads down, guns up, get deadly.
Ah, this is a nice spot.
อะ ไร six
ใช้กล้องติดไว้ที่มิดนี่แหละ
Deploying drone.
I am the hunter.
มิดตัวหนึ่งนะโซว่า
My camera is destroyed.
โซว่ามิด
มิดมิด
อ๋อไปไหนแล้ววะ เออเอา
Stealing sight.
Scanning ahead.
ตัวว่าตายหาละมึงระวังเอนะ อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
Shock dart. Die.
เหลือคม กูว่าไม่มีอีก อู้อะไรวะน่ะ
One enemy remaining.
Sleep, brother.
อยู่นี่อยู่นี่
30 seconds left.
Stay taut as a bowstring. The fight demands it.
Obvious.
My ultimate is ready.
If I am here.
ลืมวางแทร็ป
This goes here.
เอา What the fuck that <laughs>
Two suppressed. Flash. Grenade out.
มิดโล่งเอี่ยมไม่มีตัวอะไร ไม่มีพระองค์ใดมา
Experiment complete.
Spike planted.
อืม
Shutting them down. Two suppressed.
One flank อยู่ไหนวะ
Nowhere to run!
Taking one for the team.
ตายห่าตายไหม
Last player
ไม่
กูว่าตาย
standing.
เกือบ
อ้าว
ถ้าเกิดไม่โดนยิงก่อนน่าจะชนะ
Last round in the half.
Save nothing.
I can buy.
100% das munições.
Yes, this should do.
มันมีความรู้สึกว่าความ toxic ของยโสธรมันน้อยลง
That goes there.
เพราะว่าวางสูงเกินหรือเปล่า ไม่สูง เกินก็ปีนมาได้
Oh, this is a nice spot.
mid ตัวหนึ่ง Chamber
I must wait a moment. Careful.
กูละเสียวเอจังวะ
I must wait a moment.
ไม่ไปเรียนจะไป ขายของ
Deploying drone.
เอเอ
ได้ยินเสียงคน
ฮะ
Spike planted.
Scanning ahead.
Chamber มาเร็วจังเลย
Enemy down.
Hostile KIA.
นั่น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 
Revealing area.
Switching sides.
I feel the strain. Block it out.
ปูนมึงไม่ออกจากไลฟ์กูเหรอ
เอา เออ ยังไม่ได้ออกนี่นะ
This goes here. Yes, this should do.
อืม
I am everywhere.
วิธีป้องกันการ toxic ของการสุดท้ายนะครับ ต้องรีบปิดเสียงให้รวดเร็วนะครับ
ตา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 
Scanning ahead.
Cover going out. Shutting them down. One suppressed.
สองตัวบี
Reloading.
Flashbang. Reloading.
สาม ตัวบี
Watching here.
Reloading.
ฟอร์แบ็กเดอร์
Rotate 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 rotate.
Tripwire destroyed.
อุ้ยแฟง
Here.
แฟรงค์
ชัมเบอร์แฟง
ได้งานพอดีเลย
ไปมินละ
ควรเอากล้องออกมา
Reloading.
อุ้ย เลน่าตามหลังมา
Enemy spotted mid. Here. Suppressing.
30 seconds left.
Shadows traveling.
ระวังแชมเบอร์แล้วกัน
แชมเบอร์นี่น่ากลัวสุดละ
อืม
กับเรน่าเนี่ย
ไหนกูก็ตายหายอยู่ละ เข้าไปแพนเถอะของเงินสักบาทสอง บาท
Ten seconds left.
โอ้ มาหลัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แชมเบอร์ แน่นอน
เออ
Planted the spike.
ดี
Last player standing.
ทำไมกะขึ้นเยอะจัง
อืมเย้
Experiment complete.
เอา เอา กูกำลังเคลียร์หลังอยู่
แชมเบอร์อย่างกับนินจานะ
<coughs>
จาก B ไป A เร็วมาก
My burden never ends.
My girl
Let us hunt.
โอ้อีกฝั่งรวยเลย
Revealing area. Take
Cover going out.
Enemy spotted. Shock dart.
อุ้ยออกมาแล้วตัวหนึ่งตัวอะไรวะ อยู่หลังกล่องส้ม
ขึ้นได้หนึ่ง
ชื่ออะไรเนี่ยยิงกันตั้งนาน
Reloading.
กูเหลือ30
ทำไมรู้สึกหวาดระแวงหลัง
สแกน
จังเลย รู้สึกได้ยินเสียงคนมาหลัง
Cage triggered.
โอ้จริงด้วยเลยนะ
Enemy spotted B.
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนสนใจหลังก่อน
Our spike carrier's dead.
เออ
Spike down B.
มึงไปหยิบ ปืนเลยก็ได้นะ
I have the spike.
30 seconds left.
แล้ว rotate แล้ว rotate ไปเลยไปเลย
Reloading.
กูไม่รู้ว่า Sage flank ไหมนะเพราะกูเห็น Viper อยู่ใน site อืมระวังข้างหน้า
ไม่น่าทันแล้วแหละว่าระเบิด
10 seconds left.
Scanning ahead.
อือหือมาหลัง
มึง no time ละ
Match point.
They will scurry, and then they will die.
ไปเอบ้างไหม
That goes there.
Take flight. Revealing area.
ไปเอเหอะโอ้เอาจริงอะ
ติดกล้องไว้ตรง
Right here.
บีทิ้งไว้แล้วกัน
กูว่าแล้ว
Enemy in attacker spawn. Stealing sight.
Shot down.
Reloading.
No more charges left.
อ๋อ
เลือดกูเหลือ11
Taken out.
Reloading.
<coughs>
Gun here.
Where is everyone hiding?
Reloading.
ไหนๆก็มีโอกาสแพ้ละ
My ultimate is ready. Shadows traveling.
เอ๊ะมีตัวนี่ฮะ
Revealing area. There they are.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ my god โดนขังไม่ใช่โอเมนที่จะวับซะด้วย
โยน spike มาถอยมาแล้วโยน spike ถอย
30 seconds left.
แม่งเอ้ย
Spike down A.
ไป B ไปกูจะ warp ได้กูมี ulti อยู่
10 seconds left.
drop no time
Last player standing.
อุ้ย
โอ้ยวิปเปอร์รู้ทัน
Defenders win.
มันโลทันได้ไงวะท้อว่ะแม่งเอ้ย
ได้หนึ่งคลิปแล้วตัด